เดินทางมาถึงตอนที่สิบกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงวิธีการขยายพันธุ์ความสมบูรณ์พูนสุข หรือว่าความมั่งคั่งมหาศาลที่เราเคยคุยกันไปในตอนที่หกนะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้ฟังตอนที่หกก็สามารถย้อนไปฟังได้จากลิงก์ข้างบนนะคะ เพื่อดำรงอยู่อย่างสมบูรณ์พูนสุข มิใช่ดำรงอยู่อย่างไร้สุข วิธีสร้างความสุขง่ายๆ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องกำจัดความคิดเดิมๆที่ว่าเบื้องบนประทานหรือตั้งใจกักขังคุณไว้ให้อยู่กับความยากจนและทุกข์ยากชั่วกัปชั่วกัลป์ กำจัดความคิดนี้ออกไปให้หมดสิ้นซะ เพราะมันคือการยอมรับชะตา หรืออีกนัยก็คือคุณเองนั่นแหละเป็นคนกำหนดความยากจนไว้ให้ตัวเอง ทำให้ไม่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงมันเพราะอะไรนะหรอ พื้นฐานการเรียนรู้ที่จะดำรงชีวิตย่อมมีอยู่ในสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย และแน่นอนมันย่อมอาศัยอยู่ในตัวเรา ซึ่งการเรียนรู้นี้ทำให้การดำรงชีวิตตื่นตัวอยู่เสมอ เมื่อเป็นเช่นนั้น สิ่งมีชีวิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเป็นมนุษย์หรือสัตว์ จึงพยายามหาทางขยายชีวิตของตัวเอง และการที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ก็คือการเพิ่มชีวิตให้มากขึ้น เราจะเห็นตัวอย่างได้จากเมล็ดพืชที่เมื่อมันหล่นลงบนดินมันก็จะเจริญงอกงามเจริญเติบโตขึ้น แล้วก็ขยายพันธุ์แตกหน่อกลายเป็นเมล็ดพันธุ์อันหลากหลาย ขยายชีวิตเพิ่มขึ้น ซึ่งการขยายพันธุ์ดังกล่าวจะมีมากขึ้นเช่นนี้ตลอดไปไม่มีวันจบสิ้น การเรียนรู้ที่จะดำรงอยู่จึงจำเป็นต่อทุกชีวิตโดยปริยาย ความคิดทั้งหมดของเราจึงเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง และส่งผลไปยังความคิดเรื่องอื่นๆต่อไปและเมื่อมันจะค่อยๆขยายกว้างออกไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าทวี ทุกอย่างที่เราเรียนรู้จะนำไปสู่การเรียนรู้อื่นๆ ทำให้ความรู้ที่เราได้มาขยายเพิ่มมากขึ้นไปทุกที หรือจะมองไปยังความสามารถพิเศษที่เราฝึกฝน ทำให้เกิดความคิดและความปรารถนาจะฝึกฝนส่วนอื่นๆเพิ่มเติมอีก ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเราทุกคนล้วนตกอยู่ภายใต้อำนาจความต้องการของชีวิต มาสโลว์เคยกล่าวใน Hierarchy of Needs เนาะว่าเราจะมีความต้องการพื้นฐาน แล้วยิ่งมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็มีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอำนาจนี้อำนาจแห่งความต้องการของชีวิตเนี่ยแสดงออกด้วยการค้นหาทำให้เรารู้มากขึ้น ปฏิบัติมากขึ้น และเป็นอะไรต่อมีอะไรได้หลากหลายหลายอย่างมากขึ้น แต่การที่จะรู้มากขึ้น ปฏิบัติมากขึ้น และเป็นอะไรต่อมีอะไรได้หลากหลายหลายอย่างมากขึ้นนั้น เราต้องมีมากขึ้นเสียก่อน พูดให้ชัดคือเราจำเป็นต้องมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองความปรารถนาที่จะมั่งคั่งร่ำรวยจึงเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องการ เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ต้องการเจริญงอกงาม ซึ่งความต้องการโดยธรรมชาตินี้จะเป็นแรงขับให้คุณแสวงหาสิ่งต่างๆ เพื่อความสมบูรณ์ของชีวิต และเป็นความจริงที่สุดว่าจักรวาลปรารถนาให้คุณมีทุกสิ่งที่ต้องการจะมีธรรมชาติคือมิตรแท้ที่คอยเกื้อหนุนแผนการในชีวิตของเรา และทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของคุณอยู่แล้วโดยธรรมชาติ จึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณควรนำเอาเป้าหมายชีวิตมาผูกติดเข้ากับความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณต้องมีความต้องการที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งพึงกระทำ ไม่ใช่เพียงแค่คงอยู่เพื่อความสำราญอันน้อยนิด มีแม่เหล็กอยู่ในหัวใจของคุณ แล้วมันจะทำหน้าที่ดึงดูดมิตรแท้ แม่เหล็กชนิดนี้ก็คือความไม่เห็นแก่ตัว และความรู้จักแบ่งปัน เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะอยู่เพื่อคนอื่น พวกเขาก็จะอยู่เพื่อคุณ ในธรรมชาติมันมีความมั่งคั่งมหาศาลให้เราอยู่แล้ว เพราะงั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะขยายความต้องการ แต่ว่าความต้องการก็แตกต่างจากความโลภนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราคู่ควร และเราก็หาเหตุผลให้กับความมั่งคั่งร่ำรวย หรือการพัฒนาต่อยอดชีวิตนี้ มันก็จะยิ่งทำให้เราขยายสิ่งที่เราเป็น ถ้าเราเป็นคนดีเราก็จะยิ่งขยายสิ่งนั้นเรื่อยๆ ถ้าเรามั่งคั่งมากขึ้นเราก็ช่วยคนได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับบทนี้เราไปลองดูกันเนาะว่าเราจะเพิ่มพูนหรือว่าขยายตัวเราไปในพื้นที่ไหนได้บ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ